รามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองทรงสร้างกรุงศรีอยุธยาขึ้นณบริเวณหนองสโหนเมื่อพุทธศักราช 1893 หากพิจารณาภูมิสถานที่ตั้งกรุงศรีอยุธยาพบว่ามีแม่น้ำป่าสักแม่น้ำลพบุรีและแม่น้ำเจ้าพระยาล้อมรอบสภาพภูมิศาสตร์ที่เหมาะสมทั้งการเพาะปลูกการคมนาคมการค้าขายรวมไปถึงความมั่นคงและการป้องกันภัยจากข้าศึกประกอบกับหลักฐานที่ระบุชัดเจนว่าบริเวณที่สร้างกรุงศรีอยุธยาเป็นชุมชนที่มีการตั้งถิ่นฐานเจริญรุ่งเรืองอยู่ก่อนแล้ว ที่ตั้งของอยุธยายังตั้งอยู่ระหว่างแหล่งอารยธรรมโลกโบราณคืออินเดียและจีนทั้งยังรับอิทธิพลทางวัฒนธรรมของอาณาจักรโบราณที่เจริญรุ่งเรืองในบริเวณนี้มาก่อนคือทวาราวดีและเขมรเข้ามาผสมผสานเป็นเอกลักษณ์ของตนเองทางด้านการปกครองกฎหมายศิลปกรรมและขนบธรรมเนียมประเพณี
ในพระนครศรีอยุธยา มีกลุ่มชนอาศัยอยู่มากมายหลายกลุ่มหลายเหล่า แต่แบ่งได้สองชั้น คือชนชั้นมูลนายกับชนชั้นไม่ใช่มูลนาย ชนชั้นมูลนายมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขสูงสุด มูลนายรองลงไปมีเจ้าเมืองขุนนาง พระบรมวงศานุวงศ์ และวงของเจ้าเมือง ชนชั้นไม่ใช่มูลนาย มีไพร่ทาส พวกนี้ต้องอยู่ในระบบไพร่ ยังมีกลุ่มที่ไม่จัดอยู่ในสองชนชั้นอีกสองกลุ่มที่อยู่นอกระบบไพร่ คือกลุ่มพระภิกษุกับกลุ่มชาวต่างชาติ ไพร่ เป็นประชากรส่วนใหญ่ของกรุงศรีอยุธยา ต้องขึ้นสังกัดมูลนาย และต้องถูกเกณฑ์แรงงานไปรับใช้มูลนายในระยะเวลาที่กำหนดอยู่เสมอ โดยไม่ได้รับค่าอาหารและค่าจ้าง ส่วนทาส คือผู้ที่สูญเสียแรงงานให้แก่มูลนายเป็นสิทธิ์ขาดจนตลอดชีวิตของตนเองหรือเพียงชั่วคราว ชีวิตทาสในสังคมกรุงศรีอยุธยาอาจจะสิ้นศักดิ์ศรีแต่มีหลักประกันมั่นคงมากกว่าไพร่ เพราะ มูลนายต้องเลี้ยงดูทาสแต่ไม่ต้องเลี้ยงดูไพร่
จนถึงทุก
โอกาสที่ไพร่จะหนีออกจากระบบมีไม่มากนัก อย่างแรกคือหนีเข้าป่าดงที่เสี่ยงต่อชีวิต อีกอย่างหนึ่งคือบวชเป็นพระตลอดชีวิตเพราะภิกษุไม่ถูกเกณฑ์แรงงาน นี่เป็นเหตุหนึ่งที่สมัยกรุงศรีอยุธยามีพระสงฆ์มาก ชนชั้นมูลนายหรือพระคลังสินค้า เป็นกลุ่มผู้ผูกขาดทำการค้าภายนอกกับชาวต่างชาติแต่เพียงกลุ่มเดียว การผูกขาดของพระคลังสินค้า สร้างความมั่งคั่งและความมั่นคงให้ราชสำนักกรุงศรีอยุธยา แต่ก็สร้างปัญหากระทบกระทั่งทางการเมืองกับชาวต่างชาติด้วย โดยเฉพาะชาติต่างๆทางยุโรป พวกโปรตุเกสเป็นชาวยุโรปชาติแรกที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับกรุงศรีอยุธยา และมีอิทธิพลทางการค้าทางทะเล
การท้าชนช้างกันตัวต่อตัว พร้อมกับกล่าวกับพระมหาอุปราชาว่า เจ้าพี่จะยืนช้างอยู่ในร่มทำไม เชิญเสด็จออกมาทำยุทธหัตถีกัน ให้เป็นเกียรติยศเถิด กษัตริย์ภายหน้าที่จะชนช้างอย่างเราจะไม่มีแล้ว พระมหาอุปราชาถูกพระแสงของเงาของสมเด็จพระนเรศวรฟันคอขาดสิ้นพระชนม์
วัฒนธรรมเป็นพระเจ้าแผ่นดิน